OKR ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไร อย่างเช่น
ในไตรมาสนี้อย่าง คิว สาม empeo อยากจะยืนหนึ่งในประเทศไทยอะไรเงี้ย
เราในฐานะที่เป็น Content Marketing เรามีส่วนที่จะสนับสนุนเป้าหมายนี้กับองค์กรได้อย่างไร เช่น
Ad A B testing เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าในเวอร์ชันไหนเนี่ย active กับกลุ่มลูกค้าเรามากที่สุด
อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเรามีการเข้ามาอัปเดตเป้าหมายตามรอบ เราก็จะได้เป็น coin มาแลกเป็นของรางวัล
ก่อนหน้านี้ที่เคยทำงานวิดีโอ ถ้าเกิดว่าเราไม่มี OKR มาก่อน เราก็จะไม่รู้ทิศทางว่าเราจะต้องทำวิดีโออะไรให้กับบริษัท แต่พอเรามี OKR เข้ามา เราก็จะเห็นแล้วว่า
บริษัทอะมีทิศทางว่าอยากผลักดัน product ชิ้นนี้ชิ้นนี้
เราก็จะสามารถตั้ง OKR ของตัวเอง แล้วเราก็จะมี
เป้าหมายมีทิศทางในการทำงานของตัวเองวางแผนทำงานยังไงเพื่อให้ตอบโจทย์กับเป้าหมายขององค์กร
ยากเหมือนกันค่ะในการตั้ง OKR แต่ละรอบนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมานั่งคิดเองว่าเออ
OKR รอบนี้เราจะตั้งอะไรที่มันจะสร้าง Impact ให้กับงานของเรา
พอส่งไปก็โดนหัวหน้าตีกลับมา
ก็ต้องมาแก้ไปส่งไปกลับมาส่งไปกลับมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะ
ได้รับการ approve ค่อนข้างใช้เวลา ก็ตั้งแต่มี เอ ไอ Code นะคะ ก็สะดวกขึ้นมากเลย
จะทำให้ตรงวัตถุประสงค์ของ OKR เรามากขึ้นค่ะ
พอเราสร้างตัว OKR เข้าไปอ่ะตัว เอ ไอ Code อ่ะเขาก็จะช่วยรีวิวตัว OKR ของเรา แล้วถ้าเกิดว่ามันยังไม่ Impact หรือว่ายังไม่ตรงเป้าหมายอย่างเงี้ยค่ะ ตัว เอ ไอ Code เองอ่ะเขาก็จะช่วยแนะนำให้เราได้ด้วยว่าเราควรจะปรับตรงไหนเปลี่ยนอะไร หรือว่าสร้างส่วนไหนให้มัน Impact มากขึ้นค่ะ